ไพ่มี2กองนะครับให้คุณตั้งคำถามในใจ1คำถามใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับคำถามเดียวนะกองที่1กองที่2 1กับ2นึกไว้ในใจนะครับใครเลือกกองไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไพ่จากชุด78ใบประกบลงไป กองที่1กองที่2สิ่งที่คุณถามไว้ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ให้คุณเลือกนะครับ1หรือ2ครับ1หรือ2พิมพ์ได้พิมพ์ครับพิมพ์เลย พิมพ์เลขเดียว1หรือ2อ้าวเป็นการฝังจิตเข้าไปพิมพ์เลยนะครับ1 1หรือ2สิ่งที่คุณถามไว้ในใจในขณะนี้สำเร็จหรือไม่ เอาข้อเดียว นะครับ1หรือ2พิมพ์แล้วใครกล้าพิมพ์พิมพ์ ใครไม่กล้านึกไว้ในใจ อยู่กันเกือบ 2,000 คนนะเนี่ย เปิดยังเปิดนะ5 4 3 2 1อย่าเปลี่ยนใจนะ ใบกองที่1ได้ไพ่ Empress โอ้โห ไพ่สวยนะอันนี้นะ กับไพ่ โอ้โหได้ไพ่ผู้หญิง รูปหัวราชสีห์ ไพ่กองที่1ถ้าถามเรื่องโชค จะมีโชค ยกตัวอย่างซื้อลอตเตอรี่ภายใน3งวดเนี้ยต้องมีแหละ มากน้อยแล้วแต่วาสนา ถ้าถามเรื่องเงิน จะได้เงินช้า แต่ยังไม่มีอะไรเสียหายสิ่งที่คุณหวังไว้ตอนนี้ กองที่1ถ้าเป็นเรื่องเงิน กับเรื่องงานล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนด อาจเลื่อนได้ แต่อิทธิพลของไพ่ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์ แปลว่า ถ้ามีปัญหาอะไรร้ายแรง จะผ่านปัญหาได้หมด จัดการปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องเงิน แต่ไม่สำเร็จ ภายในระยะเวลาที่กำหนด แต่เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาจะตอบว่าสิ่งที่คุณถามผมในวันนี้ จะสำเร็จภายในเดือนสิงหาคม โอเคนะ กองที่1เก็บ กองที่2นะครับ ได้ไพ่สเตน ดูดิ คนละกองนะเนี่ยดูดิไพ่ไม่น่าเชื่อนะ คนละกอง ได้ไพ่สเตนกับไพ่เอ็มเพสเฮ้ยนี่มันความมหัศจรรย์อะไรวะเนี่ย โอ้โห เราก็เห็นว่าเราหยิบกันสดๆนะ คุณดูดิมหัศจรรย์มากเลย ได้ไพ่ชุดเดียวกันนะครับ ท่านที่ถามในวันนี้นะครับ คุณได้ไพ่ใบเดียวกันแค่สลับตำแหน่งแค่นั้นเอง ดูดิ คุณดูดิครับ กองหนึ่งได้ไพ่เอ็มเพสใบแรก ไพ่ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์ใบที่สองกองสองได้ไพ่ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์ใบที่หนึ่งและได้ไพ่เอ็มเพส ใบที่ สอง ไม่น่าเชื่อเลย อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆเลย โอ้โห พระเจ้า เพราะฉะนั้นคำทำนายเป็นคำทำนายเดียวกันทั้งกองหนึ่งและกองสองนะครับ สิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนด โดยเฉพาะเรื่องเงิน แต่ยังไม่มีอะไรเสียหาย คุณจะจัดการได้ไม่ว่าปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เรื่องสุขภาพจะแข็งแรงขึ้น เรื่องโชคลาภ กองที่หนึ่งมีโอกาสมีมากกว่ากองที่สอง นะเรื่องโชคลาภนะ แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันแล้วแต่วาสนาบุญเก่า นะครับ ไพ่มหัศจรรย์มากนะไพ่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมได้แบบนี้ นะครับ นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ เราต้องมีอะไรร่วมกันมาถึงได้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับ ไพ่สองใบนี้นะครับ เป็นไพ่หมายเลข3883เลขประจำไพ่ก็จะเป็นเลข3เลขประจำดาวก็เป็นเลข6กำลังดาวก็21ไพ่อันนี้เป็นไพ่หมายเลข8เป็นดาวอาทิตย์ ก็จะมีเลข1แล้วก็เลข6อันนี้วิเคราะห์ให้ฟังเหมือนกันหมดทั้ง2ชุดเลย สรุปว่าไม่ว่าคุณจะเลือก ชุดที่1หรือชุดที่2สิ่งที่คุณถามนั้น มีโอกาสประสบผลสำเร็จถึงแม้ว่าจะล่าช้า และท่านที่ถามปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็กก็ตาม คุณจะผ่านปัญหาได้หมดทั้งสองชุด ด้วยลีลาชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีขอให้ประสบความสำเร็จครับ ทั้งสองชุด ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ